นี่เป็นชั้นที่มีชุดเด็ก น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ชั้นนี้คือชั้นเสื้อผ้าเด็ก น่ารักทั้งนั้นเลย โอ้โห น่ารัก อันนี้ชุด150ก็มีราคาบอกไว้ทุกคน โอ้โห ราคาก็ไม่เบาเลยนะ นี่ค่ะ ชั้นเสื้อผ้าเด็ก กางเกงเด็ก น่ารักมาก สุดนู่นเลยนะคะ ชั้นนี้ทั้งชั้นเลยเสื้อผ้าเด็ก โอ้ย น่ารักจัง ว้าว เสื้อผ้าแบบเก๋ๆเท่ๆเลยนะคะเนี่ย เสื้อผ้าเด็กแบบเท่ๆเลย ทั้งชั้นเลยค่ะ <coughs> นี่ก็เด็กโตขึ้นมาหน่อย น่ารักมากเลย มีแต่ชุดเท่ๆเลยอ่ะ อันนี้ชุดสวยๆ ดูดิทุกคน เป็นชุดไทยชุดจีน ชุดสวยมีทุกแบบเลย สุดน่องเลย โอเคค่ะพี่ต้าไป เราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ เราไปกินข้าวชั้นบนฟู้ดคอร์ทลงมาชั้นเด็ก เสื้อผ้า แล้วก็อันนี้ก็เสื้อผ้าแบบผู้ใหญ่นะคะทุกคน เดินดูก่อนนะลูกเนาะ เดินฝั่งไหนดี เริ่มนี้เหรอ นี่ค่ะ อันนี้เสื้อผ้าแบบใส่สบายๆ อุ้ยเนื้อผ้าดีมากเลยทุกคน อุ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ตัวละ100สวยๆทั้งนั้นมีแว่นตา มีเสื้อผ้า เนี่ยเสื้อแบบเท่ๆเลย อ๋อ ไปงาน หรือว่า
ก็เดี๋ยวดูก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่ากลัวปลาใส่ไม่ได้ไง
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา อ๋อนี่ชุดนี่ไงลูกชุดหนึ่ง ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราเน้นเอาชุดแบบ ลดชุด ให้ยาย ให้ป๊า นี่เท่าไหร่เนี่ย
550ค่ะ
หนูถ่ายเดี๋ยวถ่ายแม่อย่างเดียวถ่ายชุดด้วย นี่ไงสีค่ะ550อ๋อ
มันจะมีเป็นขาสั้นก็มีนะครับ ชุดขาสั้นชุดขายาว
ชุดนี้ สวยไหม โอ้ยกางเกงใส่สบายนะเนี่ย ยายจะใส่ได้ไหมเนี่ย เนี่ยหาชุดเจ้าสาวก่อนเนาะเอ้ยไม่ใช่ ชุดคุณยายก่อน นี่ผ้าใส่สบาย พยายามถ่ายในนั้นลูกโอ้ยนี่ไง เป็นชุดเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ใส่สบายนะเนี่ย เดิน เข้าอะไร โอเคค่ะเรายังไม่เจอ เดี๋ยวเราจะไปดู แผนก ชุดสวยๆนะชุดราตรีชุดแม่เจ้าสาวชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยโอเคค่ะ นี่ค่ะเราจะลองดูนะ เราต้องดูว่าเอ๊ะอันนี้มัน ไม่ได้อ่ะพี่ต้ามันเล็ก มันเฉพาะคนหุ่นดีเป็นงานราตรีอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะดู
تروح معاها البيت؟ يلا عافية روحي. مريم تقول إن لاقيت لها جوتي. حطي الأغراض داخل.
ผ้ากันเปื้อน กางเกงสวยจังเลย อยากให้ป้าใส่อ่ะ ผู้ชาย มีสูทไหม โอ้800สูทตัวหนึ่ง800นี่ลูก เราก็จะตามหาให้เจอ มันก็มีร้านแบบปะปนกันไป โอ้ยนึกถึงแม่ตัวเองเลยเนี่ยชุดเท่าไหร่ถามเขาดูอันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
1,390ค่ะ
อ๋อเท่าไหร่นะ
1,390
อ๋อ
ผ้าลินินนะคะพี่
อ๋อผ้าลินิน
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ ผ้าลินินอ๋อ ว้าว โอ้สุดยอด โอ้โหสวยจังเลย
จังหวัดอะไรอ่ะ
ผ้าลินินโอ้ผ้าลินินอันนี้ถูกนะ อยู่ในอีเวนเเท่าไหร่อ่ะ 1,800นู่น เอากำไรอะไรเยอะแท้นี่เอาแบบนี้ไปใส่ดีกว่า
900
ฮะ อะไรนะลูก
990
เอาติ ชุดแดงโอ้ผ้าก็ดีลูกผ้าก็ดี ผ้าดีมากๆสวยมากๆทุกคนอันนี้ธรรมดา อันนี้ล่ะ โอ้ย สวยจังเลย
390
หนูว่ายายใส่จะสวยไหม แต่มันไม่ใช่อ่ะเนาะใช่ไหม
อืม
ไหน
แบบไหนอ่ะ
นู่นๆสีนั้นอ่ะ ยายใส่จะสวยไหม
มันจะแพงไปป่ะ
มันไม่มันเหรอ มันไม่ใช่ใช่ไหม
ให้มันเหมือนธีมเหมือนกันอย่างน้อยก็น่าจะ
พี่ปอใส่สีอะไรอ่ะ
สีขาวไงค่ะ
ขาว อ๋อ
หมายถึงแม่อะถ้าแม่จะใส่สีโอรสฟ้าแบบแม่ก็ควรสีแบบโทนเดียวกันไง แบบโทนคล้ายๆกัน
อ๋อ โอเค
แต่ว่าก็แล้วแต่
ยังไง มันไม่ใช่งานแต่งนะมันเป็นงานราตรีอะไรแล้วอย่างนั้นอะใช่ไหม
ใช่
อ่า
ฟ้าชมพูอะไรอ่อนๆเขียวๆอ่อนๆก็ได้
ไหนพี่ปอดูชุดพี่ปอดิ
เราไม่ต้องเหมือนเจ้าสาวเหมือนเราจะ
อ๋อไม่ต้องเน้นใช่ไหม
ไม่ไง หมายถึงว่าเขามีธีมเขาอยู
อ๋อ่เขามีธีมเขาอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดูให้ ธีมแบบว่าออกสี
เราต้องดูให้แม่เราก่อน
ชมพูนะชมพูเขียว
ครอบครัว
อ่อนๆแต่ว่าก็ตามสะดวก
ชมพูเขียวใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ธีมสี
อ๋อชมพูเขียวม่วงอ่อนๆชมพูม่วงชมพู เฮ้ยทำไมไม่ชอบชุดนี้จัง พูดถึงว่าชุดใส่เล่นนะ เอาโอเคเราลงไปลูกไปดูอีกชั้นหนึ่ง มาดูชั้นนี้ค่ะ เริ่มดูนี่ไงพี่ต้า <laughs> ตื่นเต้น ว้าว เนี่ย มันจะน่ารักไปไหน อ๋อ สวยจัง 1,290 อันนี้ไง แต่คนละผ้ากับที่นู่นเลยอ่ะ พี่ต้านหนูว่าให้แม่ใส่แบบไหน ให้แม่ใส่แบบไหนเนาะ
เอาแบบที่แม่ชอบเลย
อ๋อร้านนี้ นี่ชุดนี้ก็สวย เสื้อเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
อันนี้480ค่ะ
ข้างล่างอ๋อ แล้วข้างล่างนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
ราคาเท่ากันค่ะ
มีไซส์ใหญ่ไหมคะ
เป็น free size แต่ถ้าอันเนี้ยลองได้นะคะ อันเนี้ยตัวใหญ่อยู่ ใครใส่อะคะ
แม่เหรอ
XL นี่ใช่ไหม
ลองได้พี่ลองได้เพราะว่ามันเป็น free size ไม่มีพี่
มีสีโอรสไหม
มันจะมีแค่สามสี ถ้าอันเนี้ยก็มันจะมีเนี้ยพี่โทนมันจะเป็นสีอย่างนี้ใช่
หมวก สีอะไร
อันนี้เป็นแบบมีลายอะไรเงี้ย
ใช่อันนั้นจะเป็นผ้าลาย
มีลาย ผ้าลาย อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เซตหนึ่ง450ค่ะ มันจะได้เสื้อได้กางเกงได้สองชิ้น
มี อ๋อมีไซส์ XL ไหมคะ
เป็น free size ค่ะพี่ใช่
free size พี่เนี่ยใส่ได้ไหม
เสื้อใส่ได้พี่
พี่
แต่ว่ากางเกงอะหนูยืดให้ดูนะ เอวพี่เท่าไหร่อะคะ
โอ้เอวเท่าไหร่เนี่ย เอว
เนี่ยพี่เอวมันจะเป็นเอวยางยืด เนี่ยค่ะประมาณนี้
แต่ช่วงนี้มันเล็กนะ
เอว อันนี้เอวมัน
มันจะรัดนะ ดูไป เดี๋ยว เราก็อยากใส่อะเนาะ มันไม่แพง อ่ะเดี๋ยวค่อย แม่อยากได้สีโอรสอ่ะ มันไม่มีสีโอรส
ไอ้หอบข้าวโดบ้านเหรอ
หาสีโอรสอยู่ <laughs> แต่ไซส์ใหญ่
ฮัลโหล
อยากให้แม่ใส่เล่นด้วยนะ ชุดสวยๆนี่ไงอยากให้แม่ใส่ แล้วแม่เองก็อยากจะใส่ด้วยเนี่ย แต่มันยาว ยาวก็ตัดออก จริงแล้วแม่จะเริ่มใส่แบบนี้แล้วนี่ตัวเท่าไหร่390
390ค่ะ
อยากได้อยู่เดี๋ยว หาชุดให้ยายก่อน นี่นะ
คือบางครั้งอ่ะแล้วไอ้เพลิร์นอ่ะตอบเองด้วย คือรำคาญมันตอบ
เพราะว่าชุดอยู่โน่นมันคนละแบบกันโอ้ยนี่ไงชุดนอนที่แม่เคย ใส่ เนี่ย มันคนละผ้ากับที่แม่ไปดูเลย
พี่อูมาแล้ว จำได้นะคะ
แบบไหนพี่ต้า โอ้คงแพงน่าดูเลยเท่าไหร่คะเนี่ย อ๋อ ไซส์เราเนี่ยมีไหม 2XL
ถ้า XL นี่แน่นนะ XL ก็ 2XL อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋อ อืม
ตัวก็ 2XL อ่ะนี่คือ 2XL จ้ะสวยน่ารักอยู่ตัวนี้
พี่ต้า หนูมาซูมใกล้ๆเนี่ย เอาแบบนี้ของแม่ หนูว่าแม่จะใส่สวย <laughs> ใส่อันแม่เจ้าสาวจ้าก็เลยอยากจะหาชุด หรือจะใส่แบบไหนดี เดี๋ยวทุกคน แต่อันนี้สวยอยู่นะ หนูว่าสวยไหม หรือว่าวัยรุ่นไป
สวยค่ะ ไม่นะก็สวยค่ะ
แบบนี้เนาะ แล้วลูกเนาะ
มันมีรุ่นนี้ด้วยรุ่นนี้ก็สวย
ค่ะ ไหนคะ อ๋อ
แต่นี่มันก็เก๋คนละแบบ
เนาะ
ใช่ค่ะ มันมี detail ด้วย
อันนี้ เออ อันนี้สวยกว่าเนาะ
ค่ะ
มี detail อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เอาชุดนี้ละค่ะ
จ้ะ
2XL ใช่ไหม แล้วมีแม่มีชุด
มี ไซส์อะไรอีกคะนี้ถ้าสองชุดเดี๋ยวลดให้ชุดละ100
เหรอ ชุดของคุณยาย
เขาว่ารู้อกเอวเขาไหมคะ
เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะเป็น 3XL ถ้า 3XL อกมันจะ 42 นะคะลูกค้า เอวมันจะ 36 มันจะอยู่ประมาณนี้มันจะห่างกัน 2 นิ้ว อันนี้คือ 4XL
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปนะคะ
แต่ว่ายายจะใส่ได้ใช่ไหมยายใส่สวยแน่ๆเลย แต่ต้องเอา แต่เอาใหญ่กว่านี้
แม่มีรูปไหมล่ะรูปยาย
เออรูปยายอยู่ในโทรศัพท์
อเมซอนยังไงแม่
ไหนคะ
ดีกว่า
ไหน เราจะไปกินน้ำซื้อน้ำอันนี้ด้าน ข้างหน้าแพลตินัมนะคะอันไหนลูกอเมซอน ไปสั่งกาแฟก่อนนะคะ หนูเอาน้ำอะไรลูก ฮะ เออไม่มีที่นั่งอ่ะ นู่นน่ะเดี๋ยวไปหาที่นู่นแต่สั่งกาแฟก่อนนะ หนูเข้ามาเอาอะไร ที่มันก็ที่แคบนะทุกคนเอ้ยอ่ะหนูสั่งลูกแม่เอาคาปูชิโน่ ไป คาปูชิโน่ ยืนที่ยืนมีอยู่แค่นี้ทุกคน ที่มันแพง
ไอซ์อเมริกาโน่ ready ค่ะเซอร์
แล้ว我们 Krispy Kreme
ไอซ์อเมริกาโน่ค่ะ
这边就有啊，等下走过去。
回来是吧？哎，应该，哎，我们没有回来吗？我们应该是 Central 买的东西就 Central 应该有而已。
买的，
我们在呀。
回来马上我们不懂是
应该是走
会不会回来这边远？
会。
会不会就是在这边
这边把那个热度啊考虑一下。
ตอนนี้เราก็ มานั่งทาน กาแฟ
จะใส่ถุงไหมคะ
ใส่ค่ะแต่ขอกินก่อน ได้ไหมหรือจะใส่เลยก็ได้ ใส่ถุงมากินกาแฟค่ะแล้วจะเดินต่อ ไปหาชุดให้คุณลุงค่ะ คุณพ่อเจ้าสาว แม่บอกป้าบอกจะเอาชุดเก่าชุดเก่าไม่เอาหรอกผมบอกว่าแต่งงาน ลูกตั้งทีแกก็เลยแบบให้เต็มที่เลย <laughs> ให้จนหมดตัว
如果你讲
หน้าแก่จังเลย50แล้วนะลูกนะ กำลังดู
เดี๋ยวให้เจ๊ดูนี่ ไอเดียวกันเลย แบบเดียวกันเปียบแต่ว่า เจ๊ดูราคาเลยครับ แพงมากนะเจ๊ถ้าขึ้นห้างตัวเกือบหมื่นนะเนี่ยอย่างที่เจ๊เอาไปเนี่ยถ้าตัดเองเนี่ยเจ๊หลายพันเลย ครับก็เลยขายดีไงเจ๊ ลูกค้าสั่งเดี๋ยวเป็น เอาเป็นรถเยอะครับขอบคุณนะครับเจ๊สวยๆเลยเฮงๆจ้า
ถูกเช่นกันค่ะ ฝั่งนู้นเยอะเรายังไม่มาฝั่งนี้เลย จริงๆอ่ะรู้มานานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีเพื่อน
บ่ต้องท่ารีบ
เนี่ยดูสิ
ครับพี่นะคะที่ผ่าที่แล้วแบบนี้ตัวไหนครับ
สวยมากเลย เนี่ย อยู่ที่นู่นเท่าไหร่รู้ไหม สวยจังเลยลูก สวยจังเลยอ่ะ ดูสิ
เป็นห่วงน้องเลยไม่อยากให้
ไม่มีคนสวย
เราก็ชวนบ่อย
นะ สวยมากเลยขอบคุณค่ะ
รู้สึกผิดเหมือนกันเป็นน้องแบบอาจจะต้องไป
โอ้โหขนหัวลุกเห็นชุดสวย
สบายใจแล้วแบบรู้สึกแบบขอบคุณมากแล้วก็ผมก็แบบอยากขอโทษกับ
สวยจังเลยอ่ะดูสิ โอ้ยดูสิสวยมาก
ไปผ่านนานแม้ต้องประมาณ
โอ้2 อาทิตย์
โอ้ประมาณ15 วันประมาณนี้นะ14-15 วัน
ผิวเปลี่ยนสี
ขอบคุณค่ะ อยากให้ยายใส่ อยากให้ยายใส่หรูๆแบบนี้ หรูๆ สวยมากหนูดูดิหนูดูดิถ่ายดิสวยมากเลยพี่ต้า โอ้โหลูกสาวนอนฝันดีแน่ๆเลยเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้โหสีสันสวยมาก
ผ้าผู้ชายอ่ะ
ใช่ ฝั่งตรงข้ามเหรอคะ
ร้านอะไรจ้ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
วนเลยนะคะตรงไป
วนเลยใช่ไหม สวยจัง ตื่นตาตื่นใจ เนี่ยที่แม่ว่า อ๋อ เราจะหาสูตร
ใช่ครับ
เราจะหา ไม่ใช่สูตรอ่ะ ต้องแบบนี้
จ้า
โอเคค่ะ เราจะเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ถ่ายมาเยอะแล้ว ข้างล่างก็คงจะวายหน่อยแล้วแหละ แต่ว่าข้างบนยังไม่วาย เราก็เลยเดินดูโอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
คิดไว้แล้วท่านว่าจะไป